Happy Valentine Day ครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามีรสชาติช็อกโกแลตติดปากมาก เพราะว่าหนูทำช็อกโกแลตให้กิน หนูจะแอบถ่ายรูปลง ไม่ได้แอบเดี๋ยวถ่ายลงให้ดูเลย แต่ <laughs> กินกันเยอะแล้ว เพราะว่าอร่อย
ไม่เอา
อร่อยไหม
ไม่เอา
หนูบอกว่าหนูเป็นอะไรนะ เป็นขนม อุ้ยกาแฟหนู มีคนสั่งกาแฟมา ครับผมเป็นขนมที่หนูตั้งใจทำมาให้เป็นแบบพวกช็อกโกแลตสำเร็จรูป
ไม่สำเร็จรูปนี่พูดไปก่อนเดี๋ยวหนูไปแล้ว บอกว่าไม่สำเร็จรูปไง
สำเร็จรูปจากหนูทำอ่ะ
ใช่
เอา dark chocolate นะครับผมไปย่อยละลายแล้วนะครับผมแล้วก็เข้าพิมพ์ก็จะเป็นรูปอ่าเป็นพินอ่ารูปหมีรูปเหมือนขนมอะไรสักอย่าง
มีหัวใจแล้วก็ดอกไม้ด้วย
นะครับผม เอาหัวใจแล้วก็ดอกไม้เอาเป็นรูปหัวใจเหรอเพิ่งรู้ เข้าใจว่าเป็นรูปดอกไม้ก็
มีสองอย่าง
อ๋อสงสัยแบบว่าเขาเรียกว่าผงช็อกโกแลตมันผงช็อกโกแลตมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันพูนหนูบอกว่าใส่เยอะๆจะได้คุ้มๆช็อกโกแลต ใช่ตอนนี้หนูไป มีคนสั่งกาแฟมาครับผม ไปรับแกร็บอยู่
เนี่ย
ทำไมอ่ะหนูสั่งอะไรมาเยอะมาก
ไม่ได้
อ่า
เยอะแต่ดูเก็บก่อน
เอามาเลย เปิดมาอยู่ เดี๋ยวมาเจอกันในเอ่อไลฟ์ดูมันดีนะครับทุกคน แวบมาไลฟ์แป๊บหนึ่งมา say hi วันวาเลนไทน์อ้าว หนูไม่ออกมา Hi
เอา
อ้าว
เอา
How are you โอเคครับผม สบายดีครับผม ไปกินมาเมื่อกี้กินเยอะมาก กินมีทั้งชาบูทั้ง
เอา
มีทั้งชาบู
ฮะ
มีทั้งปิ้งย่าง ซูชิเพราะอยากกินโอมาแต่โอมาแบบว่าคนเต็มก็เลยสั่งมากินแบบเป็นคอร์สเดียวเป็นจาน
โล
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหลุดนะเมื่อกี้
ไม่หลุด
เซฮายนะเร็ว
มาแล้วครับฮ่าใครจะออกมา
มีคนจะออกมาไม่ออก
ไม่ออกเลย
เดี๋ยวไปแวะไปเดี๋ยวไปแต่งหน้าแล้วครับผม
อืม
เซฮายเร็ว
ใช่ครับทำช็อกโกแลตมาไม่สวยเลย
ไม่สวยยังไงน่ารักออกทุกคนก็นี่อยู่แล้วทุกคนแกล้งหนูเล่น
เหมือนมัมมี่เลย
ตลกมากแล้วตอนที่ให้ทุกคนแบบว่าดู ดูเยอะๆแล้วก็หลบชะโงกหน้าเหมือนแบบว่าเอ๊ะมาดูกันว่าทุกคนจะเป็นยังไง แบบชะโงกหน้าดูอะเอ๊ะทุกคนจะรู้สึกยังไง <laughs> แอบดู
ก็มันไม่สวยอะไม่น่าคลุกผงเยอะเลยคลุกแล้วมัน หนา พอมันหนาแล้วมันไม่เป็นรูปแล้วอะมันก็แต่มันอร่อยนะ
ไม่หรอกมันคนเผื่อแบบคนชอบแบบกินผงหนาๆหรือเปล่าถ้าแบบผงไม่หนาก็คือแค่คลุกเคาะเอาผงออก
อ๋อแต่ถ้ามันไม่มีผงมันจะหวานไปหน่อย
ใช่มันจะจะได้มีความแบบว่า
ถ้ามีผงมัน มันจะขม
ขม
ขม
ตอนแรกคำสัมผัสแรกอะมีความแบบ
มีคนแกล้งแหละ
พี่ออฟชัวร์เปิดเสียง YouTube ไม่ว่าเสียงผู้หญิงกรี๊ดเสียงผีเสียงอะไรเปิดเสียงกรี๊ดตลอด
อันนี้ไม่ใช่ผู้หญิงกรีดอันนี้เสียงเปิด
เสียงเปิดอะไรอะ
เสียงเปิดแบบว่าเปิดเสียงซาวผู้หญิงกรีดอ่ะ
ใช่ซาวผู้หญิงกรี๊ดไง
ใช่แต่ไม่ใช่ผู้หญิงจริงๆกรีดแน่นอน
ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงจริงกรี๊ดแต่เป็น พี่ออฟอะเวลา อยู่บ้านหรืออะไรจังหวะที่เขาอยากจะแกล้งอะเขาชอบเปิดเสียงซาวอะไรที่แบบน่ากลัวน่ากลัวแล้วให้ทุกคนแบบสงสัยแล้วบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำ
แต่ตัวเองทำ
แต่ตัวเองทำ
อิ่ม
อิ่ม เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนนะครับผมทุกคน
Happy Valentine's Day ครับ
Happy Valentine Day ครับผม
เฮียไปกินช็อกโกแลตหนู
อ่า อีกแล้วเหรอเปิดอีกแล้ว <laughs> แต่มีแฟน
หืม
ไฮกาแฟใช่เมื่อกี้มีคนเปิดเสียงกรีด ดูดูว่าเสียงจริง
อ่ะฮะ ไม่ใช่ใครจะมากรีดอยู่ในบ้านนะโอ้คนตั้งเยอะ
Happy Valentine Day ครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ของดูมันดิสามทุ่มนะครับผม
อืม
แล้วก็รอดูของขวัญของเฮียด้วย
เมื่อกี้เฮียให้ของหนูมาด้วย
ที่จริงปิดแว่นตาไว้อยู่เพราะว่าหนูกำลังถือไว้สองข้างอยู่
ใช่หนูถือไว้แบบนี้ครับแต่ว่า ยังไม่อยากให้ทุกคนรู้ก็เลยเอาแว่นปิดไปก่อน ว่าเฮียให้อะไรครับสักวันเดี๋ยวหนูก็จะเอามาใช้เอง
แต่ก็ใส่แบบว่าแต่งตัวปกติก็ดูแปลกนะหนู
ใช่
แต่ก็ไม่ผิดหรอกถ้าหนูใส่ปกติ อ๋อเหรอ เขารู้กันเหรอไม่ได้เข้าเลย
ไม่รู้ครับ
ครับผม
<laughs>
บ๊ายบายเจอกันทุกคน
บายบาย
เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ครับผม
ไปกินช็อกโกแลตที่หนูทำต่อเลย
จะกินอีกเหรอเมื่อกี้กินไปตั้งเยอะนะ พุงป่องมากเลยทุกคน
ทำด้วยใจถึงจะไม่สวยก็เถอะไปเลย
เจอกันครับผม อ่ะ
อุ๊ยอะไรอ่ะในบ้านอ่ะ
เปิดเสียงผีแล้วอะ ไปแล้วครับผมเจอกันครับ
เสียงอะไรอ่ะ
ทำด้วยใจก็รับไว้ด้วยใจเฮียก็ให้ด้วยใจ ถ้าเฮียทำขนมเป็นอ่ะ หนูก็ได้กิน
อืม อืมใครพูดเนี่ย
เจอกัน